สวัสดีค่ะ มื้อนี้ อากาศลบเจ็ดแปดองศา ออกมาเดินเล่น สิพามาชมบรรยากาศหิมะตก ที่นี่ ลมบ่ให้ ลม บ่
Давай, что ты?
ลมบ่ให้เด็กลงมา เด็กไม่ลง
О, вкладывайся, не бойся. Здесь там царапное. Давай.
โอ้ <laughs> มันอ้วนโพด <laughs>
Ну все, будешь теперь звездой Ютуба.
โอ้ <laughs> เด็กมันอ้วนเลยเลยมันวิ่งช้า
Ничего. Надо следить за ним. Что сидит, сидит, сидит.
อันนั้นเขาก็เดินเล่นกัน ฮัลโหล คุณเย็นไหม
เย็นมาก
คุณชอบไหมบรรยากาศเย็นๆ
ไม่ชอบมาก
ทำไม
เย็น บางวันอากาศกัดเป็นสุนัขเลย
ควรจะพูดเพราะๆ คนแก่เดินออกกำลังกาย <sighs>
อืม